สวัสดีครับเราวันวันนี้เรามาแนะนำสถานที่ออกกำลังกายสวนสาธารณะหนองระแหงนะครับ ครับที่นี่จะเป็นที่ออกกำลังกายทั้งปั่นจักรยานแล้วก็เดินออกกำลังกายนะครับ มีทั้งช่วงเช้า คนที่มาออกกำลังกายช่วงเช้า แล้วก็คนที่มาออกกำลังกายช่วงเย็นนะครับ ข้างในก็จะเป็นเต้นแอโรบิกกันนะครับ เต้น ออกกำลังกายวิ่งรอบเล็กเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับ จะเป็นการวิ่งรอบเล็ก เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่นะครับที่เรามาออกกำลังกายกัน ส่วนใหญ่ผมจะมาช่วงเย็นนะครับ เนี่ย รอบนี้ก็ประมาณโลสามนะครับ ส่วนอีกฟากหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนา บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ฟากหนึ่งเป็น แม่น้ำฟากหนึ่งเป็นทุ่งนานะครับนี่ ครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูเลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็น น้ำนะครับฟากเนี้ยจะเป็นน้ำ นี่นะครับ เป็นหนองระแหงเป็นน้ำที่เรามาวิ่งไงฟากนี้ก็คือที่เขาออกกำลังกายนะครับ ส่วนอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นทุ่งนานะครับเนี่ยทุ่งนา คือแตกต่างกันชัดเจนนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตอนเย็นๆ เนี่ยคนจะมาออกกำลังกายกันเยอะเลย ช่วงเช้าก็จะเป็นประมาณหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงนะครับเขาจะมาออกกำลังกายกัน ช่วงเย็นเนี่ยตั้งแต่หลังห้าโมงเย็นไปแดดร่มลมตก ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาออกกำลังกายเป็นกลุ่มๆก็มีนะครับ บางคนก็วิ่งเป็นสิบโลเลยนะครับ รอบหนึ่งนี่จะประมาณหนึ่ง ประมาณโลสามนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูรอบเล็ก รอบเล็กก็จะอยู่บริเวณเกาะกลางนะครับ เนี่ยเกาะกลาง ข้างในนี้จะเป็นเกาะกลาง จะมีเครื่องออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เข้ามาเต้นแอโรบิกกันนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้เขายังไม่เริ่มเพราะว่ายังไม่ถึงห้าโมงนะครับ ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งตอนเย็น นะครับ อันนี้คือเกาะกลาง บางทีเขาก็จะมีสนามวอลเลย์นะครับ มีสนามตะกร้อ แล้วก็ คนที่ วิ่งได้รอบเล็ก ๆ ก็จะเข้ามาที่เกาะกลางนะครับ มาวิ่งรอบเล็กแล้วก็เต้นแอโรบิกนะครับ นี่เราให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ ช่วงนี้คือช่วงที่เขาใช้ออกกำลังกายนะครับเนี่ยเส้นนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นท้องนานะครับเนี่ย ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น นี่ครับสวนสาธารณะเป็นหนองระแหงเป็นน้ำนะครับ แล้วตรงข้างในก็เป็นเกาะกลางนะครับ ที่บอกไปสักครู่นะครับ เนี่ยครับคนเริ่มมาวิ่งมาเดินออกกำลังกายกันแล้วนะครับ พอเริ่มใกล้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ส่วนสองฝากข้างก็จะมีบ้านเรือนของผู้คนที่อยู่อาศัยด้วยนะครับเนี่ยเป็นคนท้องถิ่นนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะหาปลากันมีตกเบ็ดด้วยนะครับนี่น้องเข้ามาตกเบ็ด บรรยากาศตอนเย็นๆจะดีมากเลยนะครับนี่ ลมพัด แล้วก็มีน้ำล้อมรอบเลยนะครับ คนชัยนาทส่วนใหญ่จะมาออกกำลังกายที่นี่นะครับเพราะว่าบรรยากาศดีมาก สวนเฉลิมพระเกียรติหนองระแหงนะครับ หนึ่งรอบก็ประมาณ โลสามนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะครบรอบแล้วนะครับนี่พอดีเรามาเจอเป็ดนะครับ เป็ดที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้นะครับนี่ กำลังจะลงเล่นน้ำแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะมีห่านด้วยนะครับ แต่วันนี้ยังไม่เจอเจอแต่เป็ดนะครับ มีพี่เฮงด้วยนะครับพี่เฮง แงบลงไปแล้วนะครับ นี่เราก็ใกล้ครบรอบนะครับ โค้งหน้าเราก็จะครบรอบ หนึ่งกิโลกับ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ อันนี้เรามาให้ดู ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย นี่นะครับ มีทั้งน้ำ มีทั้งทุ่งนานะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบนะครับ ในจังหวัดชัยนาท คนชัยนาทส่วนใหญ่จะมาออกกำลังกายที่นี่กันทั้งนั้นเลยนะครับ มีทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นนะครับ อันนี้ก็ครบรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศข้างในนะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับ หนอง หรือที่คนชัยนาทเรียกว่าหนองระแหงนะครับ นี่นะครับ เราจะปิดท้ายคลิปด้วยเกาะกลางข้างในนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่อยู่ใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงผ่านมา แวะออกกำลังกายกันได้นะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ เราจะจบทริปนี้ที่หนองระแหงนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่ช่องนนโตเกียวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ ทั้งพากินพาเที่ยวมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ